โอ้โห ห้องยูนิคอร์นของเราสวยมาก สวัสดีค่ะ พอดีว่าอันดาเนี่ยมาขอให้คุณแม่ช่วยทำบ้านตุ๊กตาให้หน่อย ขอเป็นลายยูนิคอร์นด้วย คุณแม่ทำได้ออกมาประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ทำกันเลย เริ่มทำเตียงกันก่อนค่ะ คุณแม่ใช้แผ่น EVA foam นะคะ มาต่อกัน แล้วก็ตกแต่งด้วยริบบิ้นค่ะ จากนั้นใช้ดินเกาหลีค่ะ จะทำเป็นรูปยูนิคอร์นมาติดเป็นหัวเตียง ปั้นดินเป็นเส้นค่ะ แล้วก็นำมาม้วนเข้าด้วยกัน ทำเป็นเขายูนิคอร์นค่ะ ปั้นหูยูนิคอร์นค่ะ ใช้ดินสีขาวกับดินสีชมพูประกบกัน ตัดครึ่ง แล้วจากนั้นม้วนปลายมาชนกันทำเป็นหูค่ะ แล้วก็มาทำดอกไม้ไว้ติดตกแต่งยูนิคอร์นค่ะ คุณแม่ใช้แม่พิมพ์รูปดอกไม้กดลงไปบนดินเลย ใช้ดินสีดำปั้นเป็นเส้นมาติดเป็นตานะคะ ต่อมาก็มาทำที่นอนค่ะ คุณแม่ใช้เศษผ้านะคะ แล้วก็เอาสำลีใส่เข้าไป แล้วก็ห่อให้เป็นเตียงค่ะ ทำหมอนด้วยวิธีเดียวกันเลยค่ะ แล้วก็มาทำชิงช้าค่ะ ปั้นดินนะคะ มาติดตกแต่งให้เป็นรูปยูนิคอร์นค่ะ ร้อยลูกปัดให้เป็นเส้นนะคะ จะเอามาทำเป็นสายห้อยชิงช้าค่ะ แล้วก็มาทำหลังคาเอาไว้ยึดชิงช้ากันค่ะ แล้วก็มาทำโต๊ะค่ะ คุณแม่ใช้หลอดกระดาษนะคะ มาตัดทำเป็นขาโต๊ะค่ะ ใช้ผ้าสักหลาดมาทำเป็นพรมค่ะ แล้วก็ตกแต่งด้วยริบบิ้นลูกไม้ ใช้แผ่นโฟมกากเพชรค่ะ มาทำเป็นหนังสือ ถัดมาก็ประกอบโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ ปั้นดินเกาหลีให้เป็นแผ่นแบนๆค่ะ เดี๋ยวเราจะนำกระดาษเงินมาติด แล้วก็จะทำเป็นกระจกค่ะ แล้วก็มาปั้นเก้าอี้ค่ะ จากนั้นตกแต่งให้เป็นรูปยูนิคอร์นเหมือนกันค่ะ แล้วเราก็ปั้นดินเป็นรูปกระป๋องแป้งหรือขวดโลชั่นมาวางตกแต่งค่ะ เย้ ห้องยูนิคอร์นเสร็จแล้ว เราเข้าไปเล่นในบ้านกันดีกว่า เย้ คุณแม่ก็ได้บ้านตุ๊กตาไปเล่นกับอันดาแล้วค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
ฝากกดติดตามช่องคุณแม่อันดาด้วยนะคะ